สวัสดีค่ะ บริษัท MITSUI SEIKI Thailand นะคะ โดยปีนี้ของเราเนี่ยก็จะได้เข้าร่วมงาน Yuasa Grand Fair in Thailand ในปีนี้ด้วยค่ะ ซึ่งของเรานะคะจะเป็นในส่วนของการจำหน่ายเครื่องปั๊มลม อะไหล่เครื่องปั๊มลม รวมถึงเครื่องจักร ซี เอ็น ซี และก็มีบริการหลังการขายด้วยค่ะ สำหรับเครื่อง Air Compressor ของ MITSUI SEIKI นะคะ ของเราก็จะมีทั้งรุ่นที่เป็นรุ่นน้ำมัน แล้วก็รุ่น Oil Free ค่ะ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของตัว Inverter นะคะ ที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องประหยัดพลังงานด้วยค่ะ ค่ะ ในส่วนของบริการหลังการขายของทาง MITSUI SEIKI เนี่ย ก็จะเป็นช่างของเราเองนะคะ ที่ได้รับการอบรมจากทางญี่ปุ่นค่ะ เข้าไปดูแลให้กับทางลูกค้านะคะ เครื่องปั๊มลมนะคะ เมื่อใช้งานไปประมาณ สี่ถึงห้า ปี ประสิทธิภาพในการทำงานอาจจะลดลงค่ะ ซึ่งในส่วนของตรงนี้อาจจะต้องมีการทำ overhaul ซึ่งของทาง MITSUI SEIKI เนี่ย ก็มีการรับทำ overhaul เพื่อให้ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องเนี่ยกลับมาดีเหมือนเดิมค่ะ แล้วมาพบกับบูธของ MITSUI SEIKI ที่งาน Yuasa Grand Fair in Thailand ในปีนี้ด้วยค่ะ